ดีครับผมเพชรพารวยสวัสดีซี่สู้หูสู้คน
ปวดเหี่ยว บอก
ตอนนี้แอดกะขิมาตาม แนวทางโค้งสุดท้ายของพ่อแต้มขีดสรุปให้บนล่างเด้อพี่น้องเด้อ
ยินด้วยครับพี่น้อง
ถ้าเข้ามาแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เพชรพารวยนะครับเด้อ
ครับกดเบาแหลมน้ำเด้อ หวดวันที่สิบหกมีนาคมครับพี่น้อง
อืมสรุปบนล่าง บน ให้วิ่งสองบ่เขา ส่วนจับคู่เขา เจ็ดสามตรงๆล่างวิ่งเจ็ดเข่าเจ็ดตรงๆ
ครับผม
เอาเข่าตรงๆวะนะเลขตัวเดียวมันก็เข่าตรงอยู่แล้วเนาะ ส่วนจับคู่ก็เข่าเจ็ดสามตรงๆเข่าทั้งบนทั้งล่าง
เป็นแบบว่าไทย
แตกบนแตกล่างเด้อพี่น้องเด้อ อันที่พ่อแต้มสรุปให้โค้งสุดท้ายนี่ครับ
ครับ
มีหลักฐานของเก่าก็เป็นลายมือ ของพ่อแต้มพร้อม
ครับ
ลายมือผู้อื่นบ่มาแจม
บอก
ครับ
เออคือขี่นกเขาบ่มาใส่
โอ
อืม
อ่า
้ครับผม
เป็นนั่นไปบ่
อ่า
ได้แล้วบ่อ่านแล้วบ่ครับผม
อ๋อ
อ่า
ครับ
เออเอาอย่าแย่งกันครับผม
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
มีของดี
เอา
มีของดีอย่าแย่งกันครับผม
เอาพี่น้องเบิ่งเด้อ อันว่ามันขานกเจ้าขากล้องเบิ่งเอา
<laughs> มันเอาเล่นดิ
เออ อ่าทีมงานรวยหลายเป็นไงพี่น้อง อืม
เอาพี่น้อง
แต่ว่า เอฟ ซี คอมเมนต์มาเป็นหยังทีมงานรวยหลายคือมีแตะลุดรอบเขาว่าซั่น
ครับผมอ่าบ่เป็นหยังครับล่อเข้าเตาเข้าเผาก็บ่เป็นหยังครับแล้วแต่ครับผม
เนาะ แต่ว่าใจยังอันนั้นอยู่เนาะ
เอาพี่น้อง เอฟ ซี ครับผม
นุ่มเนี่ยแต่พอแจ่มผู้เดียวนี่ละ
อ่า
โอ้ยเนาะ
นี่ครับ
เตะเขาตะโกเจ้าของแต่เนาะ
หลักฐานพยานครับผมหลักฐานพยานเนาะครับเนาะก่อนที่เฮาสิว่าความกัน หนึ่งเมษายนสองห้าหกหกแบบใดครับผมเอารอติดตามนะครับเนาะ
สิได้เบิ่งง่ายบ่แนวทางนี่คือเว้าหลายแท้บ่เอาผ้าขาวม้าเช็ดขี้ตะปวกปากอยู่บ่
เบิ่งเอาเด้อครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับนี่ละอย่าเครียดละเด้อครับเบิ่งให้สนุกสนานครับ
เขาแบบปากกามันก็แบบปากกาเจ้า
ว่าบ่ได้ดอกเด้อเพชรผ้าช่วยนี่
เป็น
เว้าบ่มีหม่องลงแล้ว
พี่น้องเอฟ ซีครับสิบ่ได้เครียดนะครับเนาะครับมาพี่น้อง
สิได้เอาผ้าขาวม้ามาเช็ดขี้ตะปวกปากตัวนี้
เอฟ ซี บัดนี้มาเบิ่ง
แล้ววันนับแล้ววัน
นับแนวทางนำกันครับตัวเลขพอแต้มครับเพิ่นสิให้ครับ
อ่ะครับนับหนึ่ง
<coughs> ครับ บ่าวแหลมบ่นับนำเขาเจ้าเด้อครับถ่ายไว้ตลอดอยู่
เอาครับผมสวัสดีครับพ่อแต้มสวัสดีคร
ครับสวัสดี
สวัสดีคร
ับ
ครับ
ับผมสวัสดีครับสวัสดีครับเลือก
สวัสดีครับ อือ
เอามัน
ตั้งบ่ครับนี่
เอามันหมดสุดสอดรถ
สอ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 
โอ้สสโอ้ครับผม
เออ เสียเสียน
เอาครับผมมาตามแนวทาง
ซอส
โค้งสุดท้ายเนาะ
อ่าสรุปบนล่างโค้งสุดท้าย
อืม
ของพ่อแต้มซึ่งงวดที่แล้วเข้าเจ็ดสามล่าง อ่านะครับผมงวดนี้จะสรุปเป็นตัวใด เขาว่าเบิ่งแนวทางน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ อ่าครับผมจับตาจ้องมองหาที่นั่งของบ่แม่น เบิ่งกันดีๆจ้าๆกัน โค้งโค้งสุดท้ายกันแล้วครับ อย่าให้พอใจดีเว้ากันแล้วกัน
ครับผม
บ่มีบนลงเนี่ยหันกระได
ครับผม เดี๋ยวสรุปบนล่างบ่
เออ ยังมีการแนมหนาอีก
นะ เบิ่งคลิปเบิ่งเพื่อความบันเทิงเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็เพื่อความสนุกเพลิดเพลินบันเทิงไปด้วยควบคู่กับแนวทางกัน อ่าแนวทางหวย เด็ดหวยดัง สรุปโค้งสุดท้ายกับพ่อแต้ม นะครับผม สรุปบนล่าง งวดนี้ ได้ยินข่าวว่า มั่นใจว่าท่านพี่น้องตัวใดด้วยกันเอ้า จับตาเบิ่งกันดีๆพี่น้อง
มั่นใจบนล่าง
ครับผม
มาแน่นอน
เจ็ดเปลี่ยน
งวดนี้พ่อแต้มว่าบ่ถือบ่เอาเงิน
ครับ
ครับ
ว่าถือบ่เงิน
ประกันเลยครับผม
ประกัน
ครับผมรับประกันเลยครับบ่ถือบ่เอาเงินครับผม
อืม ครับผม
สำหรับเทวดาสนามพ่อแต้มเนาะ
ครับ
เพิ่นวางสั่น ก็ต้องเว้าตามเพิ่นเนาะ
แมน อ่าเพิ่น
ครับผม
เพิ่นเว้าออกจากจากปากเพิ่นจากใจจริง
จากใจจริง ครับผมบ่ถือบ่เอาเงิน
งวดนี้บ่ถือบ่เงิน
บ่ชั่วถึงบ่เพื่อน
ครับผม
ครับผม
ครับ
เออถ้าเรียกว่าเขาก็ไม่แจวเขาอยู่เงี้ย
ถ้าเข้าตัวกลับ
อ่า
<laughs>
มือคือว่าเข้าตัวตรง
ขั้นขั้นบ่เข้าตัวกลับก็คือบ่เข้าตัวตรงครับ
ครับผม
ขั้นเข้าตัวกลับมาดีทำพ่อแต้ม
ครับ
อืมเป็นซั่นเด้
โอ
ครั้บผม
โอ้ บนวิ่งหนึ่ง
ครับผม มั่นใจที่หนึ่ง
ครับผม
อืม โอ้ มาตรฐาน
สี่ศูนย์
จับคู่เลยบ่
จับเลย
ลุยเลยบ่
สี่หนึ่ง
เออบ่ต้องเว้าหลาย มันสิหาหม้องลงบ่ได้
ว่าหลายใหญ่ห้างตัว
ห้าศูนย์
เว้าหลายอย่าหามันสิเป็นอุยุอาญาคือพี่อายห่มผ้าหน้าสาว
อืม แม่นบ่
ห้าหนึ่ง ครับผม มีสี่คูนะครับเด้อ
อืมไม่ไง
อาจิตศูนย์จิตหนึ่ง นะครับ
บน
หนาวเน้น
โอ้ เน้น
อาหนึ่ง
ปาดบนเน้นหาหนึ่งเลย
ครับพี่น้องเม็ดเดียวแคนโจโก้คือหยังก่อ
มกหม่ำครับ
เพื่อหมกหม่ำบ่
ครับผม
เอ้หมกหม่ำมันแข็งอยู่บ่เหรอ
แต่ว่า
ครับ
คือหมกหวกอยู่บ่พี่น้อง
อืม
เอา เอฟ ซี คอมเมนต์มาว่า อยากได้ยินเสียงบ่าวแหลมมาซั่น
โอ้ มีเติม
ครับพี่น้องผู้น้อยก็มู่ก็บ่อยากเว้าแรงครับพี่น้อง
เสียงบ่มี
อ้ายชายเพิ่นเว้าแล้วก็พี่น้อง เอฟ ซี ก็ครับผม ฟังไปนำกันนะครับ
เลขสามตัวเจ็ดห้าหนึ่งแปดห้าหนึ่ง
อ่าครับเลขสามตัวน้ำเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้พี่น้อง
จัดเลย
ชุดนี้บ่ถือกับบอกเงินนี่กันนะครับเนาะ
รับประกันมาแน่
โอ้
เอ้าคือเอ้าคือเปลี่ยนเบิ่มแล้วบ่มีราง
พ่อแต้มว่ารับประกันมา
เอาอันนี้
มันบ่นี่
ให้เบิ้งมีล่างพร้อมตัว
โอ้มีรางบ่
เออ เบิ้งก่อนเบิ้งก่อน
กับผมเอาให้เบิ่งก่อนเนาะ
เอาให้เบิ่งก่อน
ก่อน
เอาบัดนี้คือตื่นเต้นนะ
ตื่นเต้นเร้าใจตื่นเต้นแล้วก็เร้าใจพร้อม
ตื่นเต้นต้องให้เบิ่งให้เบิ่งก่อน ครับผม
อืม
เจ็ดห้าหนึ่งแปดห้า
สี่ศูนย์ห้าศูนย์สี่หนึ่งห้าหนึ่งวงกลมห้าหนึ่ง
เอาล่างบัดที่นี่
บน
เป็นทีเดอร์พี่น้องทำคำอาทีมงาน ทีมงานรวยลายมาพ้อกัน คือมามามาพบกัน
ที่ยังสิเกิด
ที่ยังจะเกิดขึ้นนะครับ เห็นบ่นกแซวย่ำเข้าห้าง
ศูนย์ศูนย์สี่
นกเอี้ยงย่ำสิเข้าห้างพี่น้อง เจียวเจ้าเจียวเจ้าเป็นประมาณนี้นะครับ
เอาล่างวิ่งศูนย์
ล่างวิ่งศูนย์
อืม
นานมาแล้วครับผมงวดนี้ถ้าว่ามีศูนย์เอาเอายังมา
บ่มีศูนย์ก็คือว่าเอาไม้ดีดหำพ่อแต้มเลย
ครับผมเอาไม้ดีครับ
ครับผมแม่น
บ่เอาน้ำหมดตัว
บ่ครับ
ครับเอาไม้ดีครับเนาะ โอ้
เมืองทั้งขางสิละพี่น้องเดี๋ยวแอดก็จัดให้ตรงๆให้เพราะว่ามันมากันหลายสู่หลายคนหลายซ่อง
ย ศูนย์สี่
เอาล่าง
ศูนย์ห้า
เอาคือตัวเดียวกันบนล่าง
เพิ่นกาฟันเอาสองเด้ง
ขีมาศูนย์สี่สี่ศูนย์คือยังปีหกสองเลยบ่
ศูนย์เจ็ด
ศูนย์สี่ศูนย์
นะครับ และศูนย์
แปด
แปด
โอ้ล่างวิ่งศูนย์ศูนย์อยู่หลักสิบต้นเอากลับตัวน้ำบ่พอแต้มนี่
บ่กลับบ่ต้องกลับ
ตรงๆเลยบ่
ตรงๆเลย
ตรงๆทั้งบนทั้งล่างเลย
ศูนย์ ศูนย์สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ห้าศูนย์แปดนะอืม
ถ้าเขาตกกลับถือว่าบ่ถูก
เข้าตัวกลับถือว่าผิด
ครับ
คือว่าผิดนะครับ
อืม
เอาสีมาดูเฮ็ด
ร้อยสีบ่มี
ใจใหญ่ได้ฟังหนึ่งเออฟังอันยินเจแดนนะใจใหญ่ฟังนั้น
อืม บ่มีหรอกสี
ยินติดไล่ใหญ่อยู่
อืม
ครับ
คันว่าสีหน้านวลก็อยู่นำหมอลำก่อนพุ่น
บ่
เออ
คันสีนอนหน้าเด้
สีนวลหน้าก็พุ่นแล้วอยู่วัสดุพุ่นแล้ว
ศูนย์สี่ศูนย์ห้า
ส่วนตัวเน้นนี่ล่างเน้นตัวใดบัง
ศูนย์ห้าศูนย์แปด
ศูนย์ห้าศูนย์แปดบนนี่เน้นหาหนึ่ง
หาหนึ่งตัวเดียว
เน้น
สี่หนึ่งเป็นตัวร่อง
ครับผม
เพื่อเน้นหนึ่งตัวเดียวนะ
อืม
ครับ
ตัวหาหนึ่งนี่ใส่ใจบ่พอแต้มนี่
เบิดเมืองมันเลย
โอ้พอแต้มว่าใส่ใจเมิดเมี่ยงเอาแม่ห่างนางหมายกันแล้วจะลืมเด้อพอแต้มเด้อ
อืม
อืม
ไปเสียงระวัง
เอากับเพิ่นใส่ใจนำแหม่หาหนึ่ง
โอ้ใส่ใจนำ
อ่าแม่ห่างนางหมายก็จะลืมพอแต้ม
ครับ
โอ้วางซั่นบ่
เออเพิ่นใส่ใจนำเด่นหาหนึ่งอะน่ะ
โอ้ว่าซั่นเด้อพี่น้องพี่ครับผมแอดก็บ่เข้าใจคือกันเด้อ
อืม
ผู้ใดเข้าใจก็คอมเมนต์มาบอกได้ด้วย
เขาก็ยังบ่เข้าใจ
บ่เข้าใจครับอันคำว่าจังซี่ที่บ้านเมืองมัน
เอาเพิ่นใส่ใจแสดงว่าเพิ่นมั่นใจแหม
ศูนย์ห้าศูนย์แปดเนาะมั่นใจศูนย์
ครับผม ครับ
มั่นใจก็คือมัน
ห้าศูนย์แปดเนาะ
ครับพี่น้องเอฟซีครับผม
มันสิมันสิเข้าวินแหม
ครับสำหรับพี่น้องเอฟ
โอ้
ซี ท่านใดที่กำลังรับชมคลิปของบ่าวแหลมพารวย Channel อยู่ในขณะนี้เนาะครับเนาะครับสิขออนุญาตครับสรุปก่อนพี่น้องเพิ่นเพราะว่าเจ้าของนี่สรุปเร็วเด้อพี่น้องครับเพราะว่าครับสิบ่ได้
อืม
ทวง <laughs> หมูน้ำครับสำหรับเลขของพ่อแต้มเนาะครับเนาะครับขออนุญาตพ่อแต้มใส่โลโก้อยู่พี่น้อง แต่ก็มองเห็นเด่นชัดดีครับพี่น้องครับสำหรับเลขบนครับวิ่งที่หนึ่งนะพี่น้องเด้อตัวเด่นเพิ่นคือหาหนึ่งครับผมครับตัวรองคือสี่หนึ่งครับ
เอาพอแต้มอวยมาแล้วพี่น้องแคปหน้าจอได้ครับตรงแล้วบาดนี้บ่คือแนวขึ้นขั้นใดแล้ว
ผม ครับพี่น้องสำหรับเลขสามตัวครับพี่น้องก็มีเจ็ดหาหนึ่งครับผมแปดหาหนึ่งเลขล่างนะครับเด้อ
ก่อนหมูก่อนหมู ผู้ทุนหลายก็ซื้อวัตถุตัว
ฮะ
ครับ
ก็ได้
อ๋อผู้ผู้ทุนหลาย
ครับผม
ผู้ทุนหลาย
สำหรับผู้ทุนหน่อยเด้
ผู้ทุนน้อยซื้อตัวเด่นนี่
ครับ
อืม
ได้ยินตัวครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับสำหรับเลขล่างนะครับ วิ่งที่ศูนย์ตัวเดียวครับพี่น้องสายวิ่งสายหลุดครับกายพลาดกันสำหรับตัวเด่นของเลขล่างครับศูนย์ห้าศูนย์แปดนะครับเนาะครับฝากพี่น้อง เอฟ ซีทุกท่านนะครับ
เอา พี่น้องที่
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ
ใกล้จะได้แคปหน้าจอแล้ว
ครับผมแคปหน้าจอแล้วครับพี่น้องครับบ่าวแหลมนิ่งไว้ให้
เวลาพ่อใจดีก็คือสิที่หลังหมู่พุ่นล่ะ
ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตครับจบลงแต่เพียงเท่านี้สวัสดี
เพราะว่าอั่น
บ่ลงไง
ครับผม
บ่ลงง่ายครับ
อืมคือเปล่าแต่ฝนสิตก
เอา
ครับ
ฝนฟันในตกอยู่กี่ไปตกกล้าบ่
มองพี่น้องเอา
เอาพี่น้องที่แคปหน้าจอไว้
ยาวเลย
เอาพี่น้องแคปหน้าจอได้ครับเด้อพ่อแต้มสรุปโค้งสุดท้ายให้แล้ว แขนแขนเข่งเข่ง บนวิ่งหนึ่งบนวิ่งหนึ่ง
พร้อมสามตัวบน
จับจับคู่ก็มี สี่ศูนย์ห้าศูนย์สี่หนึ่งห้าหนึ่ง
สองตัวล่าง
พ่อแต้มก็เน้นให้ห้าหนึ่งเม็ดเดียวแขนแขน ส่วนเลขสามตัวก็เจ็ดห้าหนึ่งแปดห้าหนึ่งได้อพี่น้องเด้อ
หนึ่งเมษายนสองห้าหกหก
ส่วนล่างให้วิ่งศูนย์ล่างวิ่งศูนย์จับคู่ก็มี ศูนย์ ศูนย์สี่ศูนย์สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ห้าศูนย์แปดเน้นศูนย์ห้าศูนย์แปด เอาแคปหน้าจอครับผม วันที่หนึ่งเมษายนสองห้าหกหกขอให้รวยๆเฮงๆสู้ผู้สู้คน ก็จะเริ่มฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจพารวยนะครับเด้อคลิปหน้าพอกันไหมคลิปนี้สวัสดีครับผม
บ๊ายบายตัวคลิปนี้บ๊ายบายเนาะ
เอาบายบายกับบาย